อืม
โขกผู้ชายนี่เขา
สวัสดีครับ วันนี้ก่อนไปทำงานก็เหมือนเดิมครับ มีต้มจืดหมูสับไข่เจียว แล้วก็เครื่องในไก่ต้ม เครื่องในไก่คั่วปลาร้า <laughs> เกือบลืมเมนู มาครับกินข้าวด้วยกันครับ สดน้ำร้อนๆหน่อย หมูสับ
ต้มจืดหมูสับก้อนใหญ่ๆพี่น้อง
อืมต้มจืดหมูสับ
ผู้เฮ็ดบ่ทันได้กินเด้นี่พี่น้อง ผู้ทำงานกินก่อน เราไม่ได้ไปทำงานเราก็กินทีหลัง
อาหารตามสั่ง วันนี้อากาศหนาว หนาวขึ้นอีกแล้ว
อายห่วยห่วยหมาน้อยก็อยากนำพี่น้องพุ่นล่ะแตกสวดสวดอยู่นั่งเฮ็ดสลอนอยู่ <laughs>
ร้อนไม่ร้อนขึ้นโอควันออกแล้วนะ
เพิ่นถือกินแนวกินเพิ่นอยากนำ
ชิมเมนูเด็ดก่อน
อันนี้เครื่องในไก่คั่วปลาร้า
เมนูนี้ไม่เคยเลย
แซ่บ อร่อย เหมือนอ่อมนี่แหละ
อืม
แต่ว่าไม่ต้องมีน้ำเยอะ ไม่ต้องใส่ผักเยอะ
อ๋อ อุ้ย โอเคเลย
เช้าๆก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้อง
ต้องเติมพลังก่อนทำงานเนาะ
อืม เพิ่นได้กินก่อนหมู่เพราะเพิ่นเฮ็ดงานก่อนหมู่
โอ้โห ชื่นใจ ชื่นใจ แก้หนาวดีอะ เมนูเพื่อสุขภาพ ผักล้วนๆเลย อืม เดี๋ยววันไหนว่าจะให้สาวขาเหี่ยนมากินบ้างเดี๋ยวจะถือกล้องให้บ้าง กินยำไหนก็อร่อยเนาะไข่เจียว
ยามร้อนร้อนจั่งแซ่บ
อืม
ทอดออกใหม่ใหม่ ข้าวสวยร้อนร้อน คลุกแจ่วบัดนี้
ที่สุดแล้วแหละไข่เจียว
อย่างแซ่บเลย
กึ๋น กึ๋นไก่
หิวข้าว
สุดดีนะเมนูเนี้ย
มื้อนี้หมอกหลายเด้อพี่น้องสิเป็นสีมัวมัวจักหน่อยเพราะมันอากาศมันเย็นหมอกมันลง
อากาศมันเย็น
คุ้มเสร็จกล้องเจ้าของว่ามันกล้องเป็นอิหยัง ที่แท้หมอกมันลง มันถูกแสงแดดมันเลยเป็นมัวมัวพี่น้อง
กลางคืนหมอกมันหนาเนาะ มาเจอแสงแดดตอนเช้ามันเป็นนั่นเลย เป็นควัน ต้องไปทุ่งนู่นเนาะ
อืม
บรรยากาศ แสงแดดไลๆไง ไม่มีแล้ว ตื่นเช้ามาก็ไปทำงาน ตื่นเช้ามาก็กิน นะครับ คลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ